สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมที่ดินนาข้าวนะครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ มีเนื้อที่ เก้า ไร่นะครับ อยู่ เก้า ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเก้า ตารางวานะครับ อยู่ตำบล เกาะพลับพลานะครับ อำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี แปลงที่จะขายก็อยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังประมาณสัก สองร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ด้านหน้ากว้างอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้นะครับ ไปสุดแนวใกล้ๆต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ หน้าคลองของเราก็จะมีคลอง ตรงนี้จะเป็นคลองพักน้ำนะครับ คลองทิ้งน้ำนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ ก็ แถวพื้นที่ตรงนี้ก็จะทำนาทำสวนมะพร้าวสวนผักนะครับ เผื่อใครท่านใดสนใจที่จะกระปลูกผลไม้นะครับ ปลูกผักนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับผม นะครับ บริเวณใกล้เคียงก็จะมีสวนมะพร้าวด้วยนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้กับวัดหนองหอยนะครับ ก็ ห่างจากถนนเส้นวัดหนองหอยประมาณสักเข้ามาประมาณสัก สองจุดเจ็ด กิโลได้นะครับผม นี่ครับ ก็เป็นที่ดินที่ แปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ วันนี้เรามาแจ้งราคาลดลงด้วยนะครับ จากคลิปที่เราเคยรีวิวไว้นะครับ ตอนนี้ปรับราคาลดลงเหลือไร่ละ สี่แสน บาทนะครับ ที่ดินของเรานะครับวิ่งเข้าผ่านบ้านมานะครับ ถนนสาธารณะนะครับ ก็ ห่างจากไฟฟ้านะครับ ประมาณสัก สามร้อย เมตรได้นะครับ ก็ต้องต่อขยายเพิ่มมานะครับ ไฟฟ้าน้ำประปานะครับ นี่ครับ ได้เห็นวิว องค์พระรูปใหญ่เลยนะครับ อยู่บนภูเขานะครับ ตรงวิหารวัดหนองหอยนะครับ นี่ครับ ใกล้กับ คาเฟ่กังหันลมนะครับ ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด กิโลได้นะครับ นี่ครับ เป็นที่ดินนาข้าวเหมาะสำหรับทำสวนเกษตรนะครับ เรื่องน้ำก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ระบบดินก็จะเป็นดินดำนะครับ เป็นดินดำ เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะครับ ประมาณสัก สิบสาม กิโลได้นะครับ ตลาดสดศรีเมืองนะครับ ก็เป็นตลาดค้าส่งพืชผักผลไม้นะครับ เผื่อใครท่านใดที่ทำธุรกิจทำอาชีพเกี่ยวกับสวนผักสวนผลไม้นะครับ แนะนำแปลงนี้อีกหนึ่งแปลงนะครับ ด้านข้างของเราตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำด้วยนะครับ เป็นคลองน้ำเล็กนะครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ไว้ทำเกษตรทำสวนผลไม้นะครับ ก็ เป็นที่ดินที่รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยอยู่นะครับผม นี่ครับ เป็นที่ดินนาข้าวเผื่อใครท่านใดสนใจ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด เก้า ไร่นะครับ หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา ราคาเปิดขายอยู่ที่ไร่ละ สี่แสน บาทนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงให้ดูนะครับ รูปแปลงให้ดูก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะครับ ที่ดินของเรามองเห็นวิวภูเขาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหน้าแปลงตรงด้านคลองนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าแปลงก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านถนนข้างวิ่งเข้ามานะครับ จะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ วิ่งสายเส้นหนองหอยวิ่งเข้าไปยังหนองกลางนานะครับ ก็จะเป็นทิศเหนือนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือของเราด้านข้างที่เป็นร่องน้ำนี้ก็จะเป็นอยู่ทางทิศใต้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกด้านหนึ่งของท้ายแปลงนะครับ เพื่อต้องการให้เห็นว่าสุดประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปมุมด้านท้ายแปลงนะครับ นี่ครับที่ดินของเราก็จะเป็นแนวยาวตรงไปสุดประมาณต้นไม้ที่เห็นเขียวๆด้านนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ต้นตรงต้นไม้เมื่อสักครู่นะครับผม ที่ดินของเรานะครับก็จะสุดแปลงแนวนานี้นิดเดียวนะครับ นี่ครับก็จะเห็นมีหลักเขตนะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูหลักเขตนะครับ สุดด้านท้ายแปลงนะครับ นะครับ ตรงหลักปูนตรงลูกศรแดงๆนั้นเลยนะครับผม นี่ครับ สุดด้านท้ายแปลงนะครับ เก้าไร่หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวานะครับ นี่ครับ มีคลองส่งน้ำด้านข้างแปลงด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาพระองค์ใหญ่เลยนะครับผม ท่านใดที่ชอบทำสวนนะครับ ผลไม้มะพร้าวน้ำหอมนะครับ พืชผักนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้อีกหนึ่งแปลงนะครับ ขายไร่ละ สี่แสน บาทนะครับ ใกล้ตัวเมืองราชบุรีประมาณ สิบสาม กิโลได้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สี่ ห้า สอง ครับ หนึ่ง เจ็ด หก แปด กับผมเพชรปัญญานะครับ ที่ดินโฉนดนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ